คริสต์มาสที่จะมาถึงนี้ เติมรอยยิ้มด้วยเสื้อ I'm Noob Christmas มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านไวบออนเท่านั้นนะครับ ฮะ ไม่นะ เจ้ากวางกำลังบาดเจ็บ หรือมีบางอย่างอยู่ที่นั่น ดูสิ เจ้ากวางตัวเดิมกำลังเดินอยู่ ในป่าที่เดิม ได้ยินเสียงอะไรอยู่ข้างหลัง นายก็กลัวเป็นเหรอเจ้ากวาง เสียงอะไรอยู่ข้างบน กระโดดไปกระโดดมาลิงหรือเปล่า เจ้ากวางมองไม่เห็น เจ้ากวางกำลังสงสัยนั่นคือตัวอะไร เอ้ยมีปีก เหมือนค้างคาวเหมือนนก บินลงมาหากวาง ติดพิษเหรอ หรือว่ามือดำอยู่แล้ว เรียบร้อยครับผมเจ้ากวางบาดเจ็บ จะรอดหรือไม่ เจ้ากวางจะรอดหรือไม่ กวางบาดเจ็บมาก โถเจ้ากวาง กินได้ไหมในเมื่อเจ้ากวางเจ็บนั้นเราต้องไปแก้แค้นให้เจ้ากวาง ปล่อยไว้ไม่ได้ เจ้ากวางคือเพื่อนของเราตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไม่มีคลาสใหม่เอาคลาสไหนไปดีแน่นอนคลาสเดิม ใส่บล็อก รับ quest หน่อย มีอะไรบ้างจัดการพวกลัทธิที่บุกเข้ามาในบ้านในเวลาต่ำกว่า20วินาทีโอ้ยสบายมาก ฮะ อ๋ออันนี้คือขนสีม่วงมีรอยเท้าไปทางนู้น นี่คือเจ้ากวางที่บาดเจ็บ โอ้น่าสงสารมาก น่าสงสารมากๆ <laughs> อันนี้คือเขาหลุดเลยใช่ไหมเนี่ย Broken Deer โอ้จริงด้วยฮะเขาหลุดเลยแสดงว่าเราต้องไปหามาว่าเกิดอะไรขึ้นกับกวางเราต้องล้างแค้นให้เจ้ากวาง มันน่าสงสารมากเจ้ากวางปกติเขาจะไม่เล่นกับเราทุกคืนทุกคืนทุกคืน แต่ครั้งนี้จะไม่มีเขามาเล่นกับเราแล้ว ผมสงสารเขามาก ผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำเขาแบบนั้น ผมต้องหาให้ได้ ต้องหาให้เจอคือจริงๆก็น่าจะกินได้นะเนื้อกวางเพราะว่า เป็นอาหารได้ แต่กินไม่ได้เขาไม่ให้กิน ไม่ให้กินก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นกินกระเป๋าใหญ่ขึ้นหรือไม่ก็ขวาน กระเป๋าใหญ่ขึ้นดีกว่า ฮะไฟจะหมดเดี๋ยวสิเพิ่งเติมไปนะ อะไรเนี่ย ไม่ต้องห่วงฮะ กลับไปเติมไฟก่อน แล้วคืนที่สองใครจะมาไล่เราโอ้เจอลาวาสักที ด้านนู้นลาวาโอ้ไม่ได้เจอนานมาก ไม่ได้เจอเลยอ่ะมาแล้วฮะลาวา กระเป๋าดีมาก จะมีใครมาไล่เราไหมคืนแรก ได้ยินแต่เสียงบรรยากาศรอบๆคอยหลอกหลอนจิตใจเรา ให้เรารู้สึกกลัว หวาดกลัวกับสิ่งที่อยู่รอบข้าง โดยที่เรายังไม่รู้เลยว่าสิ่งนั้นคืออะไร น่าจะเป็นขอเป็นขวานก็ได้ <laughs> คุ้มค่ามากแบนเดดเนี่ยโดนไหมเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ยโดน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 ชาร์จแป๊บหนึ่งชาร์จแป๊บหนึ่ง โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ขอขวานหน่อยเร็ว ให้ตัดไม้ ทำหม้อหุงข้าวหน่อยหิว โอ้ยปืน โอเคไม่มีอะไรเลยตรงนี้นี่น้ำมัน เอ๊ะข้างในนู้นคืออะไร ตรงนี้คืออะไร ฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือตัวที่มาจัดการเจ้ากวางใช่ไหมเนี่ย มีขนอยู่ครับ มีขนอยู่ข้างนอกตรงนี้เข้าไปได้ไหม เข้าไปไม่ได้ ทำไมอ่ะ ต้องทำพิธีอะไรก่อนหรือเปล่า อยู่ในนี้แน่นอนแต่เข้าไปไม่ได้หรือว่าต้องรอตื่น โอ้มืดแล้ว ผมว่าต้องรอตื่นแน่เลยอ่ะอีกขั้นหนึ่งโอเคเรียบร้อย นี่กินไปกินไปอันนี้คือเอาไว้ทำอะไร อาจจะต้องเอาไปผสมอะไรหรือเปล่าทำนี้หรือเปล่าเมื่อกี้ ใช่ไหม เช้าแล้ว อ๋อสวนสนุกยังอยู่เหรอ What คานิวัลมาแล้ว อยู่เฉยเลย โอ้ไฟฉาย ทีเดียว3ตัวโอ้โห สุดยอดสุดยอดกระเป๋าอีกแล้วได้มาแล้วพี่โอ้ ให้ของที่ยังไม่มีสิครับ ของที่มีแล้วพี่ให้มาผมไปทำอะไรได้ล่ะพี่ พี่ไม่เข้าใจผมเลยอะ แล้วนี่วันที่3แล้วนะวันที่4แล้ว เมื่อไหร่ใครจะมาคนไหนยังไง จะเจอไหม อยากรู้คือใคร ไม่ต้องปีนขึ้นมานะ ดีมากไรเฟิลเหรออ่ะก็ยังดีก็ยังดีเช้าพอดี ยังไม่มีใครบุกมา ผมเริ่มสงสัยว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างก่อนหรือเปล่า ไม่งั้นคือเจ้ากวางก็คือนอนอยู่อย่างนั้นผมขอ craft ก่อนแล้วกัน เจ้ากวางตื่นมาช่วยตัดไม้หน่อยเร็ว ขอ craft ก่อนนี่นอนดิ้นอย่างนี้กี่วันแล้วเนี่ย ขาดขวานมากตอนนี้อยากได้ขวาน <laughs> โอเคปูปิ้นก็ยังดี มาแล้วบุกมาแล้วบุกมาแล้วต้องใช้เวลาจัดการ20วินาทีใช่ไหม โอ้เอ้า นายมาได้ยังไงเจ้ากวางเอ๊ะหรือว่าแรมเมื่อกี้คืออะไร เรียบร้อย quest complete ผมไปดูมาแล้วคือว่าปกติแล้วเราต้องใช้เจ้าสิ่งนี้ในการฮิลตัวเองรักษาตัวเอง แต่เจ้าสิ่งนี้นั้น <laughs> สามารถฮิลให้เจ้ากวางได้เหรอ พูดเป็นเล่น โธ่เราต้องมาช่วยเจ้ากวางเหรอเนี่ยฮิลกี่อันเนี่ย ฮิล โอ้โหขากลับมาต่อกันเหมือนเดิม อันนี้เขา ฮิล อ่ะเขาต่อกันแล้ว แล้วยังไง อีกไหม โอ้ โอ้เจ้ากวางลุกขึ้นมา มาเป็นพวกเราไหมล่ะ something still wrong อ๋อยังมีบางอย่างที่ปกติต้องการความช่วยเหลืออะไรล่ะโอ้มันซับซ้อนมาก แป๊บนึงนะเก็บมาก่อนอันนี้ น่าจะต้องใช้อันนี้ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อมาปรุงยา เราฮิวให้กวางนะฮะบอกแล้วเรามาช่วยกวางรอบนี้ กวางคือเพื่อนของเรา กวางเป็นพวกเรา ต่อไปนะฮะคือเขายังไม่สมบูรณ์ครับ แน่นอนฮะคนที่ตื่นมาจากอาการเจ็บป่วย ย่อมอยากกินอาหารครับ <laughs> โอ้โหคือตามไล่ล่าเราทุกวันทุกวันตลอดเวลาแต่อยู่ๆพี่ก็มาหิวให้เราทำอาหารให้กินคืออาหารต้องเป็นแบบเนื้อแบบดิบๆไหม หรือว่าต้องปรุงสุก กินดิบไปเลยแล้วกันนะขี้เกียจปรุงให้ ต้องใช้เนื้อประมาณ20ชิ้น ประมาณ20ชิ้น เพื่อไปให้เจ้ากวางกิน น่าจะกินเนื้อดิบได้ใช่ไหมเจ้ากวางลองดูสิ หิวใช่ไหมล่ะ เอาจริงด้วย เอาจริงด้วย <laughs> ดีขึ้นละดีขึ้นละ อ่ะ กี่ชิ้น ไม่อิ่มอีก กินเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไปเอาละครับลุกขึ้นมาแล้วฮะ อ๋อยัง เสียงกวางเอ๊ะ เอ๊ะอ๋อเดี๋ยว เรียกเพื่อนมาเลยเหรอ อันนี้ดีกว่า ไงเรียกเพื่อนมาใช่ไหมฮะ เรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมา ดมกลิ่นดมกลิ่นดมกลิ่นอ่ะโอเคครับต่อไปคือเราต้องหยิบ เจ้าขนสีม่วงอันนี้มาให้เขา กินก่อนแป๊บนึงหิว ขนสีม่วงอันนี้ใช้กี่อันไม่รู้เป็นอ๋อให้เขาตามกลิ่นไปเพื่อไปตามถ้ำตรงนั้นใช่ไหม เข้าใจแล้วคือเขากลับไปแก้แค้น นี่ให้ไปแล้ว ถือดมกลิ่นตกลงเป็นกวางหรือเป็นหมา เป็นกวางหรือเป็นหมา เอาละครับเอาละครับเอาละครับเขาไปแล้วฮะเขาไม่สนใจแล้วตอนนี้เขาดมกลิ่นเขาไปตามทางตรงนู้น ไปตรงนู้นเอาละ นี่ไง ตามมาถึงแล้ว กลับมาล้างแค้น โอ้ได้ยินเสียง จะกล้าเข้าไปสู้ไหมเจ้ากวาง จะกล้าเข้าไปสู้ไหม ตาแดงแล้วครับโกรธแล้วฮะเอาละ ค้างคาวแน่เลย โอ้สู้กันแล้ว ค้างคาว รอดไหม กลับเข้าไปสู้ใหม่ <laughs> โอ้ร้องไห้ด้วยเหรอ ร้องไห้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ร้องไห้แค่ เดี๋ยวสิ ให้สู้กับกวางแต่แรมมาโอ้เรื่องราวมันซับซ้อนขึ้นนะฮะตอนนี้เจ้ากวางเนี่ยดูเหมือนจะไม่สนใจเราแล้วเพราะว่าเราช่วยเขาไว้แล้วก็ เราอาจจะเป็น พวกเขาก็ได้ ไม่สนใจละผมจะไปดูตรงนู้นเจ้ากวางเป็นยังไงบ้าง เจ้ากวางเป็นยังไงบ้าง นี่คือ Family โอ้ ฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่า เอาให้เข้ามาเก็บของเหรอ เป็นสมบัติ เจ้ากวางออกไปแล้วแต่ข้างล่างนั้นคือค้างคาวแน่นอน เราไม่เห็นตัวเห็นแต่ปีกโอ้โหให้ถังใหญ่ด้วย แล้วก็เจมด้วยอู้แล้วข้างล่างนี้ล่ะ อ๋อลงไม่ได้ อ้าว หมดแล้วเหรอ มีแค่นี้เหรอคืนนี้แรมจะมาไหมแรมถ้าแรมไม่มาก็คือดูว่ากวางมาหรือเปล่า อ๋อแต่คืนนี้มีคนมาบุกใช่ไหมไม่สนใจ เราจะไปดูว่ากวางมาไหมแต่มีเสียงนะเมื่อกี้เอานี่ไง อ๋อ โอ้ โอ้ ว้าว ว้าว โอ้กวางไม่กลัวไฟด้วยอ่ะ ตบหมดครับผมตบหมด ตบหมดครับ <laughs> แล้วก็กลับเลยเหรอ โอ้ยขอบคุณมากกวาง ประทับใจมาก บริการถึงที่ <laughs> ไม่ต้องกลัวใครมาบุกฐานแล้วทีนี้ ง่ายมาก <laughs> 99 คืนหรือ100 คืน 1,000 คืนไปเลยก็ได้ในป่าแห่งนี้